ท่านผู้ชมครับขณะนี้ คณะสงฆ์และญาติโยมหมู่ใหญ่ กำลัง สวดมนต์ แผ่เมตตา ที่นี่ Wasington Monument ท่านผู้ชม
โลกัสสา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ นิทุโกโหมิอเวโรโหมิอัพยาปัจโจโหมิอานิโกโหมิสุขีอัตนังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตาอเวราหุนตุสัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาหุนตุสัพเพสัตตาอนิฆาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัตตารักขสัมปติโตมาริคันตุ สัพเพสัตตาธัมมสัตตาธัมมทายาตาธัมมโยนิธัมมปันตุธัมมปฏิสารนา ยังกัมมังการิสันติสารยานังวาปาปะทังวาปัสสะกายาดาภวิสันติ
ขอนิมนต์แล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็แล้ว กลับล้างถ่ายรูปเลยครับผม
จันสังคม มุ่นบอกขอไทย
โอเค
บอกเป็นสองแถว
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่
ขณะนี้คณะสงฆ์กำลัง
ครับนิมนต์เข้าแถวเลยนะ
ถ่ายภาพ
ขอพระก่อนนะครับ
ร่วมกัน
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าว